ตัวอย่างที่เราจะลองใช้ Gauss-Legendre นะครับในการ integrate fx ในช่วง a ถึง b ใดๆนะครับ เรามา ตั้งต้นที่ตรงนี้นะครับ สมมุติเรา integrate ฟังก์ชัน x กำลัง2บวก1เหมือนเดิมนี่แหละ เพียงแต่ว่าคราวนี้เราเปลี่ยนเป็นช่วง0ถึง2ละนะครับ ไม่ใช่ลบ1ถึง1ที่เรามีผลลัพธ์สำเร็จรูปรอไว้นะครับ ผมก็ integrate ด้วยวิธีแคลคูลัสไปก่อนนะครับเราก็ได้ผลลัพธ์ตามนี้เนาะ เสร็จปุ๊บเราได้ผลลัพธ์จริงๆอ่ะ14ส่วน3นะเราทดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าเราจะ integrate ด้วยวิธี Gauss-Legendre เนี่ย มันได้ ผลลัพธ์ตรงกับค่าจริงไหมนะครับ ใน Gauss-Legendre เนี่ยเราจะเขียนผลลัพธ์อยู่ในรูป c0 fx0 c1 fx1 นะครับ เตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็มีชุดค่าคงที่กับตำแหน่ง x0 x1 รอเอาไว้แบบนี้นะครับ อันนี้จะถูกต้อง อันนี้คือเตรียมไว้สำหรับช่วงสำหรับการ integrate ในช่วงลบ1ถึง1นะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นการ integrate นะครับในช่วง integrate fx dx ในช่วง a ถึง b ใดๆนะครับ ไม่ใช่การ integrate ในช่วงลบ1ถึง1ที่เราเตรียมผลลัพธ์สำเร็จรูปเอาไว้แล้วเนี่ยนะ เราก็เลยต้องมีการโอนย้ายโดเมนนะครับ โอนย้ายโดเมนจากไหนนะครับ โอนย้ายโดเมน จาก fx dx นะครับในช่วง a ถึง b โอ้ย เดี๋ยวนะ a ถึง b นะครับ เป็น f ของ x d นะครับ dx d ในช่วงลบ1ถึง1นะครับ ไอ้ x d นี่มันคือแค่แทนสัญลักษณ์ว่ามันเป็น x ที่อยู่ในอีกโลกหนึ่งนะ เป็น x ที่อยู่ในโดเมนของลบ1ถึง1นะครับ ไอตัวห้อย d เนี่ยนะ โอนย้ายยังไงนะครับ ก็ เราเชื่อมด้วยอะไรนะ a อะไรนะ ลอกก่อนดิx เท่ากับ b บวก a ส่วน2กับ b ลบ a ส่วน2ใช่ไหม เดี๋ยวผมก็พิมพ์เป็นสมการเอาไว้ให้เลยแล้วกันนะ insert equation x ใช่ไหม เท่ากับอะไรนะ b ลบ a ส่วน2 อะไรก่อนวะเนี่ยลืมไปละเดี๋ยวนะ b บวก a ส่วน2ก่อนนะครับ b บวก a ส่วน2นะครับ แล้วก็ บวกกับ b ลบ a ส่วน2บวกกับ b ลบ a ส่วน2นะแล้วก็คูณอยู่หน้า xd นะครับ คูณอยู่หน้า xd xd นะครับ อ่ะนี่คือการแปลง dx แปลง x ก่อนนะ อ่ะ ปุ๊บเราก็แทนค่าไงเราก็แทนค่าอะไรนะ b เป็น2ใช่ไหมแล้วก็ a เป็น0ใช่ไหม b เป็น2 a เป็น0นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น อันนี้เป็นอะไรว่าเป็น1ใช่ไหม แล้วก็ ข้างหลังก็เป็น1อีก ถูกไหม ถูกไหมเป็นอย่างนี้เลยเนาะ โอเคไหมครับ ถ้าผิดทักด้วยนะก็เป็นอันนี้นะครับเป็น1บวก xd นะครับ แปลว่าโลกความเป็นจริงกับโลกเสมือนเชื่อมกันด้วยสิ่งนี้นะ x บวกกับ1บวก x อันนี้คือข้อใครข้อมันนะครับอันนี้มันไม่ใช่แบบ ใช้กับทุกข้อได้นะนี่ก็คือสำหรับข้อนี้นะครับมันเชื่อมกันด้วยสิ่งนี้นะครับ ทีนี้ ยังไม่จบนะวิธีการโอนย้ายโลกโดเมนเนี่ย ก็ ต้องมีการ ย้าย dx ให้เป็น dxd ด้วยนะต้องย้าย ตัวนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น เอ๊ะอันนี้ผม share screen อยู่ป่ะ เห็นหน้าจออยู่ใช่ไหม
เห็นอยู่ครับ
เห็นค่ะอาจารย์
เห็นค่ะ
งงๆอ่ะทุกทีเวลา share screen มันจะมีแบบขอบเขียวๆขึ้นให้เห็นว่ากำลังแชร์อยู่อะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ ย้ายโลกของ dx d บ้างผม copy ดีกว่า ผมเขียนไว้ข้างๆนะ จะได้ดูคู่กัน dx เป็น dxd ใช้ b ลบ a ใช่ไหม ก็คือตัวนี้หายนะครับเป็นตัวนี้ dx ให้เป็น dxd แล้วมันย่อขนาดให้ผมทำไมวะเนี่ย งงว่ะ จะย่อขนาดให้ผมทำไม อ่ะโอเค อันนี้คือการโอนตัว dx ให้เป็น dxd นะครับ ซึ่งผลลัพธ์มันก็จะออกมาเป็น ก็แทนตัวนี้เป็น2แทนนี้เป็น0ใช่ไหม แล้วมันก็จะออกมาเป็น โหตัวอย่างนี้ไม่ดีว่ะ มันทำให้คุณไม่เห็นภาพ มันออกมาเป็น1ว่ะ dx กับ dx กับ dxd ดันเหมือนกันอีก ไม่ทันคิด แต่ว่าผมจะติดตัวบวก1เอาไว้งี้นะ ตัว1ที่คูณอยู่หน้านี้ไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงตรงนี้ คือคนส่วนใหญ่จะทำผิดอ่ะ อีตอนที่จะหารูป fxd อ่ะ ว่ามาจากไหนนะครับ หารูป ของ fxd นะครับ ด้วยการเทียบนะครับ โดย ตั้งรูป ผมไม่รู้จะเขียนอธิบายยังไงนะ คือผมเข้าใจว่าผมต้องทำไงนะ แต่ว่าผมเขียนแบบนี้แล้วกันนะ ตั้งรูปการอินทิเกรต ของ 2 โดเมน เทียบกันนะครับ ผมเขียนแบบนี้แล้วกันนะ อ่ะ ความหมายของผมคือแบบนี้ เดี๋ยวนะ มันต้องทำอะไรก่อน อ่ะทำนี้ก็ได้ อันนี้คือโลก อันนี้คือโลกแห่งความเป็นจริงใช่ไหม เขียนไว้ตรงนี้ โลกแห่งความเป็นจริงอ่ะ เรากำลัง integrate อะไรนะ เรากำลัง integrate f ของ x ใช่ไหม dx ใช่ไหมครับ โดย fx ของเราเนี่ยคือตัวนี้ x กำลัง2บวก1นะครับ แต่ว่าในโลกเสมือนเนี่ย ในโลกเสมือนที่เขียนอยู่ข้างๆนี่นะ เดี๋ยว อันนี้ โดเมน ของ อะไรนะ f x dx นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นโดเมนของ fxd dxd นะครับ เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ถ้าเป็นในสไลด์ผมติดโอ้ย ผิด ในนั้นผมใช้สีนี้ใช่ไหมสีแดง กับสีน้ำเงินเทียบกันเนาะ ในโดเมนของ dxd เนี่ยก็คือ มันจะต้องเป็นตัวนี้ นี้จะต้องมีตัวห้อย นะครับก็จะเป็น x ห้อย d ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น d ของ xd นะครับ โอเคนะทีนี้ทำยังไงล่ะนะครับทำยังไงก็ ตรงไหนที่เป็นฟังก์ชันนะครับตรงไหนที่เป็นฟังก์ชันของ x นะ ให้เราเอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ให้เอาตัวเปลี่ยน x เป็น xd ใส่เข้าไป ตรงไหนที่เป็นตำแหน่ง dx นะครับ ให้เอา ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะดูนะ ผมเอาอันนี้มาลอกนะครับผมเอาอันนี้มาลอก นะครับ ปึ๊บ ตรงไหนที่เป็น x ใช่ไหมตรงไหนที่เป็น x นะครับผมเอาตัวเปลี่ยนตรงนี้ใส่เข้าไป นะครับ ตรงไหนเป็น x ให้เอาตัวเปลี่ยนนี้ใส่เข้าไปนะครับก็คือ ไอ้ตัวที่จะเป็นกำลังสองเนี่ยมันจะกลายเป็น วงเล็บของ อะไรนะ1บวก xd โอเคไหมตรงไหนที่เป็น x กำลังสองเนี่ยผมเอา1บวก xd ซึ่งเป็นตัวแปลงโดเมนนะใส่เข้าไปนะครับ ตรงไหนที่เป็น dx นะตรงไหนที่เป็น dx นะ ผมต้องเอา ตัวเปลี่ยนนะครับตรงนี้ ตัวเลขคูณอยู่กับ dxd เนี่ยใส่เข้าไป นะครับมันก็จะเป็น1นะคูณอยู่กับd ของ xd xd นะครับ นี่เก็ตไหม นะครับ พอคุณเอา2ตัวนี้ตั้งเทียบกันแล้วเนี่ย ถ้าคุณเอา2ตัวนี้ตั้งเทียบกันแล้วนะ คุณจะหารูป x fxd ได้นะครับ คือ เดี๋ยวนะ ผมหานี้ก่อน หาตัว ไอ้นี่ก่อน อันนี้ นี่ ให้สังเกตตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ fxd นะครับ shape fill no fill shape outline เอาหนาๆหน่อยได้ไหม อ่ะ เนี่ยครับตรงไหนที่อยู่หน้า dxd นะตรงไหนที่อยู่หน้า dxd นะ เราจะนับเป็น fxd ทั้งหมดนะครับ ความหมายคือแบบนี้นะครับ นี่ โอเคไหมเพราะฉะนั้นรูปนี้ก็คือ fxd ของคุณคือพอดีข้อนี้มันผมเลือกช่วง0ถึงa ถึง b ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเลยออกเป็นเลข1แต่จริงๆตรงนี้มันอาจจะเป็นเลขอื่นได้แล้วคนเวลาเราจะทำผิดอ่ะ เราจะลืมตัวเลขที่อยู่หน้า dxd อ่ะเราจะลืมรวมตรงนี้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ fxd นะครับแล้วมันก็จะผิดนะครับ ก็เดี๋ยวพอหมดตัวอย่างสมมุติอันนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปโจทย์ข้อที่เราทำเมื่อวันพุธนะครับ แล้วลองดูว่าเราจะเอาวิธี Gauss-Legendre เข้าไป เล่นกับมันยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ให้จบก่อนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เทียบรูปแล้วนะครับ จะได้ fxd นะครับ นะก็จะออกมาเป็น fxd ของเราก็คือนี่เลยนะครับนี่ก้อนนี้นะนี่ นะ เคลียร์ก่อนนะแป๊บนึง ปึ๊บ แล้วก็ อันนี้เป็น f ของ xd โอเคไหม นี่คือ fxd ของเรานะครับ แล้วทำไงต่อครับ ทำไงต่อก็ นี่ไงแล้วเราก็ทำอันนี้ครับก็จับตรงนี้แทนเข้าไปในนี้นะครับในผลการอินทิเกรต c0 fx 0ใช่ไหม c1 fx 1นะครับ ผมก็จัดการ พิมพ์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ช้าๆหน่อยนะคุณก็จะได้เห็นในนี้นะครับ เห็นว่าความเร็วในการทำแต่ละข้อมันประมาณไหนอะไรเงี้ยนะถ้าเกิด คุณใช้ Excel พอได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ความเร็วประมาณไหนหนึ่งข้อคุณควรจะเสร็จภายในเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่อันนี้ผมพิมพ์ไปด้วยสอนไปด้วยมันก็จะช้าหน่อยนะแต่คุณมาถึงเกิดตอนทำข้อสอบหรือว่าทำแบบฝึกหัดในห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้มันมีต้นแบบหรือว่าคุณจะเขียนมือไอ้คือวิธี Gauss-Legendre เนี่ยเขียนมือเร็วกว่า นะครับ นี่ผมพิมพ์มันก็เลยช้าหน่อย C0 ใช่ไหม f ของ x 0นะครับ แล้วก็บวกกับ c 1แล้วก็ f ของ x 1นะครับ สมการจะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วผมก็แทนค่าใช่ไหม ฟังก์ชันมันก็จะยาวๆหน่อยนะฟังก์ชันมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็ยาวก็ยาวนะครับ ผมหาวิธีลัดก่อนนะว่าผมจะทำยังไง คิดไม่ออก พิมพ์ไปดื้อๆดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็น1ใช่ไหมครับ c 1เราแทนเข้าไปเป็น1ใช่ไหม มันให้กูลบหมดทำไมเนี่ย ส่วน fx 0เนี่ยมันคือตัวนี้ครับ fx นี่แหละตัวนี้แหละนะครับ ก็ copy ข้ามกันได้ไหมเดี๋ยวขอลองก่อนนะ ปั๊บ ตัวนี้ มันคือการเอาตำแหน่ง ตัวซ้ายนี่เราเอาลบ1ส่วนรูท3แทนเข้าไปใช่ไหมครับ เราเอาลบ1ส่วนรูท3แทนเข้าไป ใส่ลบ1ส่วนรูท3แทนเข้าไปมันก็ คำนวณยากเว้ย เขียนสัญลักษณ์เป็นลบ1ส่วนรูท3นะแต่เดี๋ยวตอนที่ผมคำนวณผมอาจจะใช้ อ๋อเรามี Excel นี่หว่าเดี๋ยวเราใช้ Excel คำนวณเอา ตัวนี้แทนด้วยลบ1ส่วนรูท3เข้าไปนะครับ ลบ1นะส่วนรูท3นะครับ โอเคไหม ปึ๊บแล้วก็ อย่าลืมว่ามันมีห้อยไอ้เลขหนึ่งตรงนี้ห้อยท้ายไว้ด้วยนะคือผมเขียนแบบจะได้ไม่ลืมนะครับ แล้วก็ไอ้พวงหลังเนี่ยมันก็คือเหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากลบ1ส่วนรูท3เป็นบวก1ส่วนรูท3นะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะครับ อ่ะลองดูซิเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมขี้เกียจคือจริงๆตรงนี้เดี๋ยวคุณก็ต้องไปทำแบบ อะไรวะเนี่ยหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจัดรูปสมการอะไรแบบนี้นะครับ ขี้เกียจก็เดี๋ยวผมคำนวณเลยดีกว่า ตรงนี้ถ้าเกิดผมคำนวณใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น i เท่ากับใช่ไหมแล้วก็14ส่วน3ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น 4.66 ซ้ำอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะลองดูซิอีตรงนี้มันจะเป็น 4.66 ซ้ำไหมนะครับก็คำนวณดู อ่ะแทนค่าใช่ไหมก็เป็นวงเล็บแรกมันจะเป็น อะไรนะ1บวกกับ ลบ1ส่วน รูท3ใช่ไหม ทั้งหมดนี้ เฮ้ยถูกปะวะเนี่ย1บวกกับลบ1ส่วนรูท3แล้วทั้งหมดนี้กำลังสองใช่ไหม แล้วทั้งหมดนี้ก็บวก1อีก ใช่ไหมครับแล้วก็คูณ1คูณ1ข้างหน้าข้างหลังนี่ผมไม่เอานะก็ได้แบบนี้นะครับ1บวกกับ เฮ้ยอะไรกำลังสองเนี่ย วงเล็บนี้วงเล็บอะไรเนี่ย ถูกปะวะ เดี๋ยวนะ นี่สิต้องเป็นอย่างนี้เนาะ เอ้างงไว้เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ผมเอาไส้ในก่อนนะก็คือ1บวกกับ ผมใส่วงเล็บเยอะไปอ่ะผมไม่ใส่แล้วกันนะลบ1ส่วน square root 3นะครับ แล้วทั้งหมดนี้ใช่ไหมยกกำลังสองเนาะ โอเค แล้วก็ อันนี้บวก1ใช่ป่ะอันนี้ก็บวก1ได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บไปอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวมันจะไปบวกกับพวงหลังใช่ไหม พวงหลังเนี่ยก็ไอ้ก้อนเดิมนี่แหละเพียงแต่เปลี่ยนจากบวก1ส่วนรูท3เป็น เปลี่ยนจากลบ1ส่วนรูท3เป็นบวก1ส่วนรูท3นะครับ โอเคไหม ก็ได้คำตอบเดียวกันนะครับ อ่ะก็เป็นอันแสดงให้ดูอะว่าวิธีนี้มันเจ๋งนะมันมหัศจรรย์ดีนะ ก็ step แรกก็คือเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนโดเมนใช่ไหม เนี่ยวิธีเปลี่ยนโดเมนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ step ที่เป็น ข้อจุดที่ต้องระวังคือตอนนี้ครับตอนที่กำลังพิจารณา fxd ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ที่เขาจะลืมกันคือลืมพ่วงเอาตัวเลขที่คูณอยู่หน้า dxd ไปด้วยนะครับ แล้วก็พอเราได้ fxd ปุ๊บนะมันก็ง่ายแล้วมันก็มาเป็นเนี่ย c0 fx0 c1 fx1 จับแทนค่าสัมประสิทธิ์คูณฟังก์ชันสัมประสิทธิ์คูณฟังก์ชันได้ผลลัพธ์การ integrate มาแล้วนะครับ ก็มหัศจรรย์ดีนะสำหรับการ คิดค้นวิธีนี้ขึ้นมาได้นะครับ